สำเร็จคำหมี
เอาหูเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหลสบายดีวันนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะในช่อง
ไม่หัวเขาแตกอะตัว
Mingsao Channel
มึงเฮ็ดคอนเทนต์ไปถามคนข้างห้องว่าหัวแตกหรือยัง
อ่า วันนี้เนาะเรานอนที่ห้องเนาะเราก็ได้ยินเสียงตึงๆตั้งๆมาหลายเทื่อแล้วมีก็เลยบอกว่าให้เฮ็ดคอนเทนต์ปู้ม่วนโคตรแรง
หมอนเน่าของเราเว้ย
มานี่เว้ย
เอาจริงๆว่าเป็นหมอนเน่าอ่ะเว้ย
มานี่เว้ย อี จะเป็นแรกคือคนซะเออ เป๊ะเอาหัวเอาเรื่องมึงอีปุ๋ยดู อีหมอนแร่นี่
ไปกินน้ำ เอามาซูมมาเลย
อีเม อีเมลอนนี่
ที่กินน้ำ
วิธี
แบบว่าต้องเงิน
คน ขี้ค้านกินน้ำเนาะ อืม
น้ำเต็มหัวเลย น้ำเต็มหัว
เป็นไป เป็นไปเป้
ไม่ใช่กินน้ำแบบ น้ำแบบ
อยากกูอีกแล้ว อยากคนเก่าอีก
เปียกบ่
อืม ปิงจะให้เป้เว้านำเด้อเป้ต้องเว้าไวๆสามเทื่อเด้อ กล้วยอบเนยโรยเกลือ เว้าไวๆสามเทื่อ
กล้วยอมเนยโรยเกลือกล้วยอมเนยโรยเกลือ เอามา
เห็นไหม
กล้วยอมเนยเลยกลัว
เป้กลัวอย่างเป้
กล้วยอมเนยโรยเกลือ ห้ามร้อง
อยู่เว้ยว่ากันเว้ย
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลืออู้
เด้อ ปิงเด้อ กล้วยอบเนยโรยเกลือเอ้ยอย่ามายังยังบ่แฮะหนึ่งสองสาม
เลยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
เป้มานี่นะ
เออ
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ
โรยเกลือออก
ไม่ดู
อ่ะเอาคำมือบ่
กล้วยอบเนยเลยเกลือ
เอาคำมือกันเด้อสุ
เออ
คำต่อไปแม่น น้ำมันหอยกะกาหมีน้ำมันหมีกาหมอย
กาหอย น้ำมันหอยกาหมี่น้ำมันหมี่กาหอยน้ำมันหอยกาหมี่น้ำมันหมี่กาหอยน้ำมันหอยกาหมี่น้ำมันหมี่กา เกือบดีแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเอา
น้ำเพลเกาะ
น้ำมันหอยกาหมี่น้ำมันหมี่กาหอย
น้ำมันหอยกาหมีน้ำมันหีกา เอาเมื่อไหมน้ำมันหอยกาหมีน้ำมันหมีกาหอยน้ำมันหอยกาหมีน้ำมันหอยกา
มิงเนาะ
โอ้โอ้
ทำใคร
เอ้าตัวมือแบบ
บอกตัวนี้ก่อนมิงบอกก่อน
เออ
ตัวยังบ่เว้าซ้ำ
น้ำมันหอยกาหมีน้ำมันหมีกาหอยน้ำมันหอยกา
น้ำมันหมอยอ่ะ
น้ำมันหอยน้ำมันหอยกาหมีน้ำมันหมีกาหอยน้ำมันหอยกาหมีอะไรวะ
มึงอย่าเอากล้องขึ้นสูงนะ
เห็นอันเด้อ
ไอ้หอนกูดิหอนกูดิ
เอาเลยน้ำมันหอยกามีน้ำมันหมีกาหอยน้ำมันหอยกาฮีกาบ่เอาแล้วโอ้ไม่โอ้น้ำตาออก
เอาคำมือเนาะทุกคน
มาเนี่ยคำมืออาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลี
ไปบอกได้
กูยังมาว่าผิดสัก
กูยังหัวนะ
อาเฮียลีอาฮีห้ามบอกแม่
เอาคนเดียว
อาเฮียลีอาลีเฮียอาเฮียลีอาลีเฮียอาเฮียลีอาลีเฮียไม่บอกได้ไม่บอก
อาเฮียลีอาเฮียลีเอามือเอามืออาเฮียลีอาลีอาเฮียลีอาลีเฮียอาเฮียลีอาลี
อันนี้มันง่ายมิงบอกก่อน
เอ้าอาเลียกูบอกบ่ได้โอ้
เออบอกมา
โอ้น้ำตาออก
เอาสำรวยไข่มีสำลีไข่หัวสำรวยไข่หี
สำลีใครหวยสำลีใครหีเอา
สำลีขายหมวยสำรวยขายหมี
ใส่มวยเขาบอก
สำลีขายหวยสำรวยขายหมีสำลีขายหวยสำรวยขายหมีสำลีขายหวยสำรวยขายหมีสำรวยขายหมี
สำเมือขมี
น่าจะมี
โอ้เมยเนาะ
จริงเนอะ
อ๋อสำหรับวันนี้เราก็จบพิมพ์อีแหละบ่แม่นอะไรแต่ว่าจบ
โอเคถ้าจบประมาณเนี้ย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โคตรย่อเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด sub
มาสุดท้ายกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อเมื่อยเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe